เอาล่ะ จากนี้ไปเราขอรีวิว Samsung Galaxy เอส หก อยู่ตรงนี้แล้ว
เย้
โอ้โห นี่เลยครับนะฮะสองตัวนะครับ เอส หก เอส หก edge ที่จะออกพร้อมกันนะครับ
สวยงาม
อ่ะ
นะฮะจะขายในตลาดเนี่ยประมาณวันที่
มาก
ยี่สิบ
ๆฮะ
นะแต่ว่าในช่วงต้นตอนนี้เนี่ยแต่ละค่ายก็เริ่มมีนะแพรมๆแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการ
เริ่มเปิดจอง
อ่ะเปิดจองอืม
pre-booking นะ pre-booking แล้วก็เนี่ยจะเริ่มปล่อยของประมาณวันที่
อืม
สิบ กว่า
ครับผม
แต่ pre-booking ช่วงแรกจะมีของจำกัด
โอ้
อืม
ไปดูสเปคก่อนครับ ตัวนี้นะครับ เอส หก Edge ก่อนแล้วกันนะครับเอส
อ่า ครับ
หก edge นะครับตามดีไซน์นี่เลยตัวนี้สี
ตัวนี้ครับ
อ่ะ
ทองตัวนี้นะฮะวันนี้ได้มาเป็นสีทอง
ห้า ครับ
นะครับตัวนี้เป็น สี่จี นะครับ สี่จี รองรับ Cat หก เลย
ครับ
Cat หก คือความเร็วสูงสุด downlink สามร้อย เมกะบิต
โอ้โห
โอ้โห
นะครับแล้วก็รองรับ สามจี ด้วยนะฮะ สี่สิบสอง
ห้า
เมกะบิตนะครับรองรับ จี เอส เอ็ม Quad Band
ครับ
หน้าจอ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะ Quad เอช ดี นะครับ Quad เอช ดี ตัวนี้เนี่ยมี resolution เนี่ยสูงมาก
อ่ะ
ห้า
ทำให้ Pixel per inch อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ
โอ
โห้
ถือว่าสูงมาก
ย
ๆ นะในบรรดาสมาร์ทโฟนระดับ high-end นะครับ
หนึ่งตารางนิ้วมีพิกเซลอยู่ตั้งห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดพิกเซลอะฮะ
อ่ะ
ครับ แล้วถ้ามองด้านหน้านะฮะในสี่เหลี่ยมด้านหน้าเนี่ยจอเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ไปถึง
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ด้านหน้า
โอ้ ย เหลือขอบนิด
อ่ะ
อ่าเหลือขอบนิดเดียวฮะขอบบางมาก
เดียว
ขอบบางมาก
นะครับ
ฮะ
จอเป็น Super AMOLED ครับ แล้วก็ใช้กระจก Gorilla Glass สี่ ครับ
นี่ตัวใหม่เลยนะ
อืม
ซี พี ยูฮะ
ฮะ
ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Exynos เจ็ดสี่สองศูนย์
ครับ
หกสิบสี่ บิต เทคโนโลยีการผลิต สิบสี่ นาโนเมตร
อื
เล็กสุดล่าสุด
อ
ครับ มาพร้อมกับ Android ห้าจุดศูนย์
สุดยอดสุดยอด
นี่คือ ซี พี ยู หกสิบสี่ บิต
ล่าสุด
โอ เอส ก็ หกสิบสี่ บิตครับ
ใช่ฮะ
สถาปัตยกรรมใหม่สุด
นะครับ แรม สามกิกครับ แอล พีดี
อือหือ
ดี อาร์ โฟร์ ROM สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่
อ่า
หรือ ร้อยยี่สิบแปด
โอ้โ
นั่น
ตัวนี้เพิ่มเมมไม่ได้อย่างที่เราทราบนะฮะ
ห อ่าครับหลายคนทราบแล้ว
นะก็สามสองหกสี่ ร้อยยี่สิบแปด แต่เมืองไทยเนี่ยซัมซุงเบื้องต้นจะเอา
ครับ
สามสอง หกสี่ เข้ามาก่อน
ห้า
กล้องหลังครับ สิบหก ล้าน กล้องหน้า
นี่
ห้า ล้านนะครับ
ห้า
แล้วก็ Wi-Fi เอ บี จี เอ็น นะครับผมนะฮะ
ครับ
มี ไมโม ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น
ห้า
อืม
Ultra Power Saving Mode Wireless Charging
ครับ
นะครับ Bluetooth สี่จุดศูนย์
เห็น เห็นบอกว่า Wireless Charging เนี่ยรองรับทุกเทคโนโลยีบนโลกคือจะมามาตรฐานไหนอ้วชาร์จได้หมด
ครับ ได้หมดนะฮะนะครับ
อ่า
แล้วก็บางเพียง เจ็ดจุดศูนย์มิลลิเมตร
ครับ
แบตเตอรี่ลิเธียม สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์มาดูดีไซน์เลยดีกว่า
ดูเลยครับ
แต่เดี๋ยวดูดีไซน์นะครับ ด้านหน้าจะเห็นว่าอันนี้คือตัว
ห้า
Edge
อืม
จะเห็นว่าตรงขอบเนี่ยมัน
ห้า
นี่
มันออกไปริมมาก ๆ เลย
โอ้โหถ้าดูหน้าตรงๆนี้นะฮะแทบจะไม่เหลือขอบเครื่องเลยนะฮะ
ครับผม นะฮะ
นี่คือขอบโค้งมาถึงด้านข้าง
นี่
ขอบเนี่ยโค้งไป
นี้เลย
เทียบเทียบกับรุ่นพี่นิดนึงไหม
ด้านริมเลยนะครับ
ฮะ
นี่อันนี้คือ
ครับผม
Note Edge
Note Edge
อ่า Note Edge เนี่
Note Edge
อ่า
ยมีขอบข้างเดียว
ครับผมมีขอบ
อ่
อ่า
ข้างเดียว
า
อันนี้ขอบสองข้างเลย
ขอบสองข้างเลย
อ่า
ทีนี้หลายคนสงสัยว่าขอบ Note Edge กับขอบอันไหนอันไหนลึกกว่ากัน
ครับขอบ
เออ
Note Edge จะลึกกว่าครับ
Note Edge ลึกลึกกว่านิดหนึ่งอ่า
ลึกกว่า แต่ตัวนี้ขอบตัวนี้ถ้าเวลาไม่ได้ใช้งานอะไรเนี่ยจะรู้สึกว่ามันก็คือจอเดียว
ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเรามือแตะงี้เลื่อนปุ๊บ จะเห็นนี่เห็นไหมฮะ
ไอ้ยา
โอ
เห็นไหมฮะ มีรูปพี่หลามด้วยนะ
้
มาเลยนะฮะ
สามารถโทรออกได้นะครับผม
นี่รูปผมเหรอครับเนี่ย
นะครับ รูปพี่หลามฮะ
ไม่น่าเชื่อ
นะครับ
ทำไมอ้วนอย่างนี้
ทำไมฮะ
รูปพี่เมื่อประมาณแปดปีก่อน
<laughs> นะครับ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เราดับอยู่นะครับเราเอามือลูบลูบไว้
อ่า
เราตั้งค่าไว้เอามือลูบลูบปุ๊บ
ครึ่งครึ่งตุ๊ดตุ๊ด
มันจะขึ้นมา
ฮะ
ชวน
เห็นไหม
ผมขอเรียกระบบนี้ว่า
นี่
ครับ
ระบบรูปไลท์
ค
อือหือ
ครับ ก็จะมี notification นะครับ เรามือลูบปุ๊บก็จะมีเราสามารถ
ฮะ เอ
set up ได้
อ๋อ
อเจ๋ง อ่ะ
Edge Edge Screen นั่นเอง
อ่า Edge Screen นี่เองซึ่งทำงานคล้ายๆกับตัว Note Edge
อ่า
ฮะ
นะเพียงแต่ว่ามันไม่สามารถสั่งงานอะไรได้มากเหมือนอย่าง Note Edge
ฮะ
อืม
Note Edge นี่เล่นเกมยัง
คือ
เป็นจอแสดงผล
ได้เลย
คือซัมซุงเขาออกแบบคอนเซปต์ให้มันแตกต่างกันอ่านะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้เนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบคือตัวนี้มันคือ Note Edge มันก็คือเป็นลักษณะที่ใช้ปากกา เ
ครับ
อืม
พราะฉะนั้นการฟังก์ชันของการใช้ตรง Edge มันอาจจะเยอะกว่า
ใช่ฮะ
แต่นี้ในดูในเรื่องของปุ่มกดนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามันจะมีการรองรับเรื่อง
ฮะ
fingerprint ด้วย
ครับ
ในอดีตต้องใช้มือลูบลูบปุ่มอย่างเงี้ยเพื่อปลดล็อก
ฮะสูงขึ้นมานิดนึงครับไปดูเอาเดี๋ยวตากล้องไม่ต้องคิ้วตามนะฮะเราจะโชว์ปุ่มนิ้วนี้ฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเอามือ ครับ เอามือแตะนะฮะมันจะปลดล็อกอัตโนมัติ
ฟับอ๋อไม่ต้องลูดแล้วอ๋อ
นะฮะ อ่าไม่ต้องรูดแล้วในอดีตเนี่ยต้องใช้รูดพอเสร็จปุ๊บมันไม่ make sense เพราะว่ามือเดียวเนี่ยเวลาจะจะเคลื่อนนิ้วเนี่ยอาจจะทำให้โทรศัพท์ตกได้
ดีมากดีมาก ครับ
นะครับ สามารถที่จะตั้งกี่นิ้วมือก็ได้
อืม
นะครับ มือซ้ายมือขวาได้หมด
เยี่ยมมาก
นะครับผมนะฮะ
สีสันสวยงามจริงเลยนะผมชอบมากเลยผมชอบตรงเนี้ยความเงาของเขาเนี่ยโอ้โหมัน
ไปดูด้านข้างนี่เห็นไหมด้านข้าง
metallic เออเนี่ยโห
เห็นไหมฮะด้านนี้ด้านข้างคือขอบนี่จะเป็น
สวยมาก
ตัวโลหะถามว่าจับขอบแล้วไปโดนจอไหมไม่เลยนะครับเพราะว่าเวลาเราจับปุ๊บเนี่ยตัวตัวโลหะนี่ยังไงมันก็ยังยืดมากกว่าจอ
เออ อ่
อ่า
เราจับปุ๊บยังไงก็ยังอยู่ที่ขอบตรงนี้
า เขาจะนูนมานิดหนึ่ง
นะครับผม
อ๋อคือลดอาการขอบลั่น
ครับ
อืม
ตรงนี้เป็นปุ่ม
<laughs>
volume นะครับถ้ามาดูอีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็เป็นปุ่ม
ครับ
power
ครับผม
นะครับด้านตรงท้ายนี่ก็จะเป็น
โอ้โหด้านนี้ปีนกวงครับผมขอหยิบตัวนี้ขึ้นมาเลยครับ
ลำโพง ครับ ฮะเหมือนอะไรเลยครับ
มันมันเหมือนมากครับผมขอหยิบ
มันเหมือนมาก
ผมขอหยิบตัวนี้มาประกบครับ
เพื่อน เพื่อนเขา
ครับ
เพื่อนของเขาครับ
เพื่อนกันเลยนะฮะ
เอ้าเหรอฮะ
โทรศัพท์อะไรเราไม่บอกนะฮะเหมือนมากเลย
ครับแต่เพิ่นเพิ่นตรงนี้มีรูอยู่สองบรรทัดอันนี้มีรูบรรทัดเดียว
เออโอ้โห
นะครับผมนะฮะ
เหมือนจริงๆเลย
แล้วก็นี่ฮะสายชาร์จนะครับ
อ่า
ตรงด้านบนนี้คือช่องใส่ซิม
ครับ
นะฮะด้านบนเห็นไหมฮะ
อ๋อนี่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 อ่า
นะ นะครับ SIM tray แล้วตัวนี้เป็นอินฟราเรด
ฮะ ครับ
อืม
นะตัวนี้เป็นไมค์อันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นซิมใช้นาโนซิม
ฮะ นาโนซิม
อ่า
นั่นแปลว่าอีกค่ายหนึ่งสามารถเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ได้ทันที
เอ้ยพูดเป็นในใน
สมมติคุณ สมมติคุณเบื่ออะไรไอฟงไอฟงอะไรเงี้ยนะคุณก็ถอดซิมออกแล้วมาเปลี่ยนใส่อันนี้ได้เลย
เออ
ใช่ครับ
อ่
เออพร้อมพร้อ
วัสดุตัวนี้
า
มย้ายค่าย
วัสดุตัวนี้สวยมากนะถ้าดูด้านหลัง
โอ้โหด้านหลังนี่แวววับ
มันคือกระจก
อ่ะ
นะกระจกตัวนี้ผมถือนี่เป็นสีทองนะ
อืม
ครับ
แต่ไม่ได้ทองเข้มมากนะเป็นทองที่ว่าเป็นทองเรื่อยๆให้มันดูแบบ
เห็นเขาบอกว่าด้วยกระจกเนี่ยมันจะเคลือบสารตัวหนึ่งที่จะทำให้แสงที่สะท้อนเข้ามาน่ะปรับเฉดสีของความเป็นทองเปลี่ยนไปตามมุมของแสงต่างๆได้
สวยงาม ใช่ครับ ใช่ครับ
อื
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเนี่ยสีดำแต่ดู
ม
อ่า
แล้วเหมือนน้ำเงิน
อ่า ฮะ
เออ
นะนี่สีทอง
สวยงามสวยงาม
ใจเห็นว่านี่เป็นกล้องนะกล้องตัวนี้เป็นเป็นกล้อง
ฮะฮะ
โอ ไอ เอส ด้วยนะ
อ่า
ฮะ
มีระบบกันสั่นคือข้างในเนี่ยเวลาสั่นปุ๊บกล้องมันจะขยับเคลื่อนในตัว
โหเวลาหิวข้าวไม่ต้องกลัวเลยว่าภาพจะไม่ชัด
อ๋อ
แล้วก็อย่างครับตัวนี้ใช้ตัวกล้องเซ็นเซอร์ของ Sony ครับ
นี
อ้าว
ไอ พี เอ็กซ์
่
อ้าว
สองสี่ศูนย์
พี่เป็นซัมซุงไม่ใช่เหรอครับ
นะครับครับแล้วก็นี่เป็นแฟลชแล้วก็ตัวนี้คือตัว
ฮะ
Heart rate sensor
heart rate sensor นะสามารถแตะได้นะครับผมนะฮะสวยงามทีเดียว
โอ้เยี่ยมเลย ฮะ สวยงามทีเดียว
นะฮะ
การใช้งานเป็นไงครับ
การใช้งานเยี่ยมเลย
อ่ะที่อัปเกรดมาเป็น Android ห้าจุดศูนย์ แล้ว
ครับ
ครับ
อ่าเรื่องของความเร็วเป็นไงบ้างคือตอนนี้อยาก
ความเร็วเดี๋ยวค่อยไปได้ไหมครับอาจารย์
ค่อย
อ่ะเดี๋ยวค่อย
สเปด
ไปเดี๋ยวไป
ไปเดี๋ยวค่อย
ผมไปตามนี้ก่อน
อ่า
ไปอ่าโอเค
นะฮะก็คือมาดูเรื่อง Edge Function บางคนบอก Edge Function ทำอะไรได้บ้าง
เยี่ยมมาก
นะครับเราปัดอย่างนี้ตัวนี้ก็จริงที่โผล่มานะครับ
อ่าเป็น
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเวลาใครโทรมา
สับเมนูย่อย
นะขออนุญาตวางลง
ฮะ
นะ
ฟังลง
ตามลงที่พื้นนะฮะ
วางลง สุดวางลงความอย่างนี้
อ่าตากล้องตามมาเลยครับตามมาที่เครื่องเลยครับ
นะครับ อ่าผมโทรเข้ามา
อ่า
ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะขึ้นฮะ
เดี๋ยววงจะโทรเข้าเครื่องนี้นะฮะ
ครับผมตั้งเบอร์ผมไว้นะฮะ
ต้องต้องต้องใช้พื้นพื้นดำๆด้วยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอได้พอได้
อ่า
อ่าพอได้นะ
พอได้นี่
ผมตั้งเบอร์ผมไว้เนี่ยเป็นเป็นตัวสีฟ้า
สี
ครับ
ครับผมสีฟ้า
ฟ้า
อ่า
เวลาผมโทรเข้ามาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวตัวเนี้ย
เวลาหิวใช่ไหมฮะ
เวลาหิว
เวลาหิวโอเค
<laughs> เดี๋ยวมันจะขึ้นแสงให้เห็นเพราะเนื่องจากว่าขอบมันเป็นเอช
นี่ไงนี่ไง
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
นี่ไงนี่ไงสว่างเรืองๆแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
อ่า
แสงเรืองๆที่ส่องประเทือง
ที่เราคว่ำไว้แหละเราจะรู้เลย
นะ
ถ้ามีรามโทรมาจะเป็นสีม่วง
โอ้ยเหรอฮะ
อ๋อเหรอฮะ
นะตามเสื้อเลย
โอ้โห
ผมตั้งไว้
นะฮะรู้หรือเปล่าว่าผมแอบคิดอะไรอยู่สีม่วง
นะครับ สมมติผม missed call ไป
ครับ
missed call ไปปรับยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาปุ๊บนะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน
ยกขึ้นมาครับ ได้ครับ
นะพอผมเปิดมาปุ๊บเนี่ย
ปึ๊บ
อ่าเปิดเข้ามาปุ๊บจะเห็นจะเห็นว่าอย่างนี้ตรงขอบเนี่ยจะมีสองแถบละ เห็นไหม
ชิง
ผมเลือกแถบเลือกมาปุ๊บนี่ขึ้นมา
ไอ้ยา
อ๋อ มีติ่งต้อยหอยสังออกมา
นี่ไงอ๋อ
นะแล้วเนี่ยอ๋อคุณกวงโทรมาแล้วก็จิ้มโทรไปได้เลยนะ
คุณกวงโทรหาคุณกวงนั่นเองนะฮะ
เออ
ครับผมนะฮะ
ฮะ
โทรหาตัวเองก็ได้
ครับ <laughs> แล้วก็แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับระบบเมนูก็เป็นตามสไตล์ Android
โอ้ผมชอบจอ
อ่ะ
นะทีนี้ทีนี้ตรงใน
มากเลยอ่ะ
setting เนี่ยมันหน้าตามันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาคือเรื่องธีม
เอ้ยเจ๋งอ่ะ Android ห้าน่ารักอ่ะ
ธีม ธีมนี่มีธีมด้วยนะเออมีธีมด้วยสามารถดาวน์โหลดตอนนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีอยู่ยังไม่มี
อืม
น่า
ธีมคิดตังค์อ่าสมมติผมอยากเปลี่ยนเป็นธีมแบบคิคุโอโนนี้
เอานะนี่ครับโอ้โ
โอ้โห
เนี่ยผมเลือกใช้
ห
ใช้ปุ๊บนี่ดูนะ
สุดยอดเลย
เมื่อกี้คำถามที่เด้งขึ้นมาคือถามว่าแน่ใจนะ
ธีมมันจะมา
พี่อายุสี่สิบกว่าแล้วนะ อะไรเงี้ย
นี่ไง
อย่าทำร้ายกันอย่างนี้สิครับ
ใช่ไหมฮะ ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะเนี่ยดูดิน่ารักน่า
เออเอ้ย
เอ
น่าชังไหม
เก๋อ่ะเก๋เอ้ยแล้วไอคอนเปลี่ยนไปด้วย
ออ๋อเปลี่ยนไอคอนด้วยนี่
ไอคอนก็เปลี่ยนด้วยสำหรับไอคอนที่เป็นไอคอนพื้นฐานของเขามา
คือเป็นธีมเลยไงไม่ได้เป็นวอลเปเปอร์อย่างเดียว
นะครับผม นะครับแล้วก็ยังมีแอปอย่างเช่นตัวแอปเอ่อ
ฮะ
Smart Manager
อืม
อันนี้จะช่วยเรื่องการที่จะดูแลจัดจัดการเครื่อง
ครับ
อ่ะ
ครับ
แบตเตอรี่เป็นยังไงใช้มากใช้น้อยแค่ไหนจะเหลือเท่าไหร่
ออกแบบ ยู ไอ ได้ดีมากอ่ะ
นะฮะ พื้นที่จัดเก็บเป็นยังไงนะครับมีใช้อะไรไปเท่าไหร่แล้วก็จะลบอะไรทิ้งบ้างไหมพวกไฟล์
เออ
junk อะไรพวกนี้
เนี่ยเนี่ยเขาทำให้แบบว่า Android น่าใช้ขึ้นเยอะเลยครับ
นะแรมแรมใช้แพ้แล้วแล้วเหลือเท่าไหร่แล้วจะ
เออ
เออเนี่ยโอ้โหดีจัง
เคลียร์บ้างไหมนะครับ หรือระบบการรักษาความปลอดภัยในเรื่องของการที่เราจะไปเจอพวกไฟล์ประหลาดๆนะฮะ
นี่ เอโลนี่คุ้นๆนะ
นะครับ
อืม อย่าทักสิอย่าทัก
ก็ มีกันหมดนะครับผม
บ้าเขามาจากเกาหลี
นะฮะ แล้วยังมีอีกอันนึงครับมีแอปของนี่ครับแอปมาจาก Microsoft เออแปลกไหมล่ะ
อ้าวงงอะสิ
มีแอป Microsoft ด้วยนะฮะ
มีอะไรให้ใช้เนี่ย
คือผมว่า Samsung เองก็ยังอยากจะเป็นพันธมิตรกับทุกๆค่ายอยู่ Microsoft
ครับ
อืม
เองก็ไม่อยากจะมองว่าเป็นเป็นเรียกว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามซะทั้งหมด
ครับ
เออ
นะครับก็ยังมีเรื่อง OneDrive มี Skype เข้ามา
อืม
นี่
นี่
จะเลือกใช้ก็ได้สุดแล้วแต่
ครับ
นอกจากนั้นก็จะมีแอปพวกเกี่ยวกับเรื่องของ Google ทั้งหลาย
ฮะ
อืม
ไปดูเรื่องกล้องมันดีกว่าครับกล้องนี้โอ้โ
กล้องดีไหมฮะ
คืองี้ในในโน้ตสี่และ Note Edge เนี่ยทำทำคะแนนรีวิวเรื่องกล้องค่อนข้างดีมาก
หนะฮะ ครับ ครับผม
นี่
อ่า อยากรู้ว่าสืบทอดตำนานมายังไงบ้างครับ
นะ จริงๆต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยใช้เซ็นเซอร์กล้องตัวเดียวกับ Note สี่ และ Note Edge เลย
อ่า
นี่
นั่นคือ Sony นะฮะครับผมนะฮะทีนี้เวลาการถ่ายภาพต่างก็จะมีโหมดมากมาย
ฮะ อ่านี่โอ้โหนี่โอ้โห
นะมีโหมดให้เลือก มีโหมด Pro ด้วย
ซัมซุงเขาเป็นเจ้าทางด้านนี้อยู่แล้วโหมดต่างๆ
โหมด Pro นี่คือปรับอะไรที่เยอะแยะไปหมดนะฮะแม้กระทั่งอย่างเช่นปรับ ไอ เอส โอ
อ่
โอ
ได้ถึงแปดร้อ้ยนะฮะ
า อ่าปรับปรับปรับให้อิตานี่ออกไปจากกล้องได้ไหมฮะ
ปรับแบบ white balance อ๋อต้องมาใช้มือฮะอย่างนี้
ฮะ โอ้โหสุดยอดเลยอะ
เออ
นะมีปรับ scene เนี่ยมี scene ที่เราเลือกนะอันนี้อันนี้ปรับโฟกัสนะปรับพวก
กลับมากลับมา
scene ต่างๆนะครับหรือว่า
โอ้เยี่ยมเลยฮะ
อ่า
แม้กระทั่งจะเมมไว้ว่าปรับไว้เป็นการตั้งค่ากำหนดเอง
สุบเดชซื้อเหอะสุบเดชผอม
นะฮะ
อยู่ในกล้อง เอส หก แล้วสุบเดชผอมซื้อเหอะเครื่องนี้คุณคุ้มที่สุดแล้ว
เอาตังค์ไปเลย
ขนาดนั้นเลย
ซื้อ
แล้วยังมีโหมดนี้นะโหมดโหมดช็อตเสมือนจริง
ฮะ
โหมดช็อตเสมือนจริงนี่คือเป็น virtual
อ๋อ ก็คือจะปลดฟิลเตอร์ออกแล้วมันจะเห็นหนังหน้า
ฮะ
ไม่ใช่ฮะมาอยู่มาอยู่ใกล้ๆ
ที่แท้จริงของเราอะ
ยังไงฮะยังไงฮะฮะ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ถ่ายเสร็จแล้วผมก็เดินรอบรอบคุณอะอยู่เฉยๆนะ
เฮ้ยมันคือโหมดอะไรอะเราต้องอยู่เฉยๆด้วย
อะไรอ่ะ เราต้องอยู่เฉยๆด้วย
มันคือโหมดอะไรอะ
อะไรอ่ะไม่ได้โกงทำอะไรอ่ะ
อะไรอะ
อ่ะเสร็จละ
อ้าวเฮ้ย
อ่ะไปดูรูป
ขอดูขอดูขอดู
เฮ้ยมันคืออะไร
อ่ะซูมซูมมาหน้ากล้องหน้าหน้าหน้าจอนี้ฮะ
นี่เห็นไหม เดี๋ยวนะ
อ๋อเป็นเหมือนสามร้อยหกสิบองศา
อ๋อ
ใช่ใช่
ไทม์แลป
บิดไปบิดมาได้เนี่ยคึงได้เลยคึงได้เลยอยากเห็นตรงไหนอ๋อ
แล้วเอามือมือเลื่อนเนี่ยไหม เออเนี่ย
เฮ้
อ๋อ
ย
เป็นภาพนิ่งที่แบบว่าสามารถเห็นรอบๆตัว
คล้ายๆ time-lapse แบบแบบง่ายๆอ่ะ
อ่า
โอ้เจ๋งอ่ะ
นะครับมันก็เหมือนกับ
อืม
เออ
การถ่ายวิดีโอสั้นๆนะครับผม
อ่าใส่เสียงเข้าไปได้ด้วยนะเออ
นะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องการตั้งค่าทำอะไรได้เยอะแยะนะครับ
ครับ ครับ
ถ่ายวิดีโอได้ถึงระดับ Ultra เอช ดี
โฟร์
โฟร์ เค
เค
โฟร์ เค
กี่เฟรมครับ
หรือจะ Quad เอช ดี
นี่
นะฮะ
สองทู
ทูเค
เค
นี่แต่ว่าถ้าเกิดจะทำโหมดนี้ปุ๊บเนี่ย
แล้วสามเคแบตเตอรี่อ่ะ
สาม เค อยู่ในแบตเตอรี่ไม่เกี่ยว
อ้าว
ถ้าจะทำโหมดความละเอียดสูงปุ๊บเนี่ยมันจะบอกเลยว่าจะไม่มี เอช ดี อาร์ จะไม่ทำเอฟเฟกต์ได้
ครับ
เรื่องของการสั่นก็จะทำไม่ได้
ถ่ายอย่างเดียวพอ
เออ
นะถ่ายเดียวก็เก่งแล้วนะครับผมนะ
คือมันกิน ซี พี ยู สูงมาก
ใช่ครับผมนะจากนั้นก็
เข้าใจไหม
มาตรฐานก็มาตั้งเป็น
อ่ะ
Full เอชดี
อ่า
ก็เหลือเฟือแล้ว
ผมชอบโหมดที่เอ่อที่แบบกด
เยี่ยม
double click สองทีแล้วเข้ากล้องความเร็วสูงอ่ะ
อ่าพิธีกรโชว์หน่อยฮะสาธิตหน่อยฮะ
เออ
อ่าเดี๋ยวนะครับขออนุญาตออกมาก่อนปึ๊บนะฮะ
ปิดเครื่องใหม่ปั๊บ
นี่
สมมติเราอยากจะเข้ากล้องโดยความรวดเร็ว
สมมติ อันนี้ถ่ายถ่ายหน้าจอไว้ดูความเร็วมันครับถ่าย
อ่า
ดูดูที่กล้องเลยครับนี่
หน้าจอไว้
อ่ากดปึ๊บปึ๊บ
จึ๊ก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 ฟึบ
ปึ๊บ
ปึ๋ง
ปึ๊บโอ
เองอ่า
เข้ากล้อง
้
มาทันที
ลองเข้าจากแอปอื่นฮะแบบเมื่อกี้มันเหมือนต้องรอปลดล็อกอ่าลองเข้าจากแอปอื่น
ลองเข้าใจแอปอื่น ครับผมอ่าครับปึ๊บปึ๊บ
สมมติมีแอปแอปอื่นไว้
นี่ปึ๊บนะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเร็วอ่ะเร็วมาก
โหเร็วมาก
อืม
เลย
เขาบอก ศูนย์จุดเจ็ด วิ
ถ่ายรูปกันแบบด่วนๆ
นะฮะ นะครับผมนะครับแล้วก็ยัง
เออ
เออ
สามารถถ่ายเช่นสั่งด้วยเสียง
ฮะ
อืม
นะเช่นชีส
ถ่ายดิ
นะถ่ายเลย
เอ
อ๋อ
อ
shutter shutter
ชีสเค้ก
ชีส
โอ้ยเฮ้ยถ่ายเฮ้ยไอ้ถ่ายด้วย
ไม่ใช่แล้ว นะแล้วก็ยังมีโหมดต่างๆที่เป็นโหมดสไตล์กล้องที่เขามีอยู่จะถ่ายถ่ายด้านหน้าถ่ายเซลฟี่ก็ได้
ฮะ เฮ้ยสุบเดชผอมอ่ะ
อ่ะซื้อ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 
ซื้อเลยซื้อเฮ้ยผอมอ่ะ
นะเซลฟี่ก็สุดยอดเลย
นี่โอ
เอาเขาไม่ได้ถ่าย
นะฮะ
้นี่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 
เราเนี่ย
นี่เซลฟี่ปั๊บ
พิธีกรเนี่ยนี
เ
นะ
่ฮะฮะ
ออ
นะหรือว่าอย่างที่เราเคยมีใช้ใช้มือ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกทีมงานผมจะผ่องเวลานิดนึงเพราะว่าตัวต่อไป
อ่านะ นี่นะฮะ
เอส หก เนี่ยมันคล้ายๆตัวนี้มันจะสั้นกว่านี้เดี๋ยว
อ่า
ครับผมนะฮะ
เราผ่องเวลาให้ตัวนี้อ่าฮะครับผม
ครับผมนะ แล้วก็ยังมีเรื่องของตัว fast charge
ครับ
fast charge เป็นใช้
Fast charge ชาร์จด่วน
ชาร์จด่วน
ฮะ
เออ
ตัวนี้เนี่ยถือว่าชาร์จได้เร็วมากคือชาร์จได้พอๆกับอย่างโน้ตสี่เนี่ยจะเร็วขึ้น
อย่างนั้นเลย
สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิด้ว่าเราใช้งานใช้งานที่บ้านแล้วแบตเตอรี่จะหมดเนี่ย
ครับ
ชาร์จนี่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี่มาเกือบเต็มเลยนะ
ต้องใช้อะแดปเตอร์ของเขาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับต้องใช้อะแดปเตอร์ของ
ต้องใช้ฮะ
อ๋อ
เขานะครับถึงจะเร็วสุดนะฮะ
ต้องใช้ฮะ
อืม
ฮะ
ทีนี้มันมีอีกอันนึงคือ wireless charger ครับ
นี
นะฮะเดี๋ยวผมให้ดู
่ ครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้ในตลาดรถยนต์เนี่ยเริ่ม
ครับ
อ่า
หันมาใช้ wireless charger ในรถยนต์แล้ว
ในรถเลย
อ่า
นะครับล่าสุดก็มี โตโยต้า Camry
ครับ
โอ้โห
Minor Change ล่าสุด
รุ่น
ฮะ
ใช้มาตรฐานการชาร์จในรถยนต์อยู่ในคอนโซลเลย
ล่าสุด
คือเขามี wireless charging มาให้ในรถ
ฮะ
มาตรฐาน คิว ไอ ไปดูวิดีโอนิดนึงครับมีวิดีโอนะครับผม
อืม ไปดูครับไปดูครับมาดูวิดีโอครับดูวิดีโอครับ
นี่ ซึ่งรถคันนี้นะฮะ มีการใส่ระบบ
ฮะ
wireless charging เอาไว้นะฮะ
ครับผม
ใช่ครับ
จะมีเหตุเกิดขึ้นก็คือมีรถมาชนท้ายด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คันนี้ใช่ไหมฮะ
ชนท้ายไปเมื่อก่อน
อันนี้คนละเหตุการณ์กัน
ออกมาสามวัน
คนละเหตุการณ์
คนละเหตุการณ์กันนะ
นะครับผม
กันเอาวิดีโอ
นะ
นี่
นี่
นี่ฮะ
นี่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 อ่า
มาแล้วครับ
เห็นไหมเห็นไหม
นี่
โอ้เดินเข้ารถเลย โอ้โห รถใครก็ไม่รู้
เปิด
เดินเข้าไปเฉยเลย
เปิด เปิดกันสดๆ
เออหือ
มันไม่ค่อยเห็นหรือเปล่า
นี่
เห็นไหมอ่
นี่ครับนี่ wireless
ปั๊บมาแล้วโอ้โห
า
charging นะฮะ วางลงไปเลยฟับ
ไม่ภาพมันอย่างนี้เลยนี่ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย
คิวไอ
นี่นี่กดกด
เห็นไหมคิวไอ
นี่
เป็นเต็มจอเลยก็ได้นะไม่ต้องชี้ไม่ต้องมีเราก็ได้ฮะกดเป็นเต็มจอได้เลยอ่านี่
อ่าไปเป็นจออ่าเห็นไหมกดปุ่มลุกเป็นไฟสีเขียวขึ้นนะ
วางลงไปฟับ
เราก็โทรศัพท์ไปวางแล้วก็สังเกตหน้าจอนะครับ
ชาร์จเลย
มันก็จะขึ้นชาร์จปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึง
ติง ปุ้งติงปุ้งอ่
เต็งเออนั่นน่ะมาแล้วโอ้ย
เชื่อมต่อที่ชาร์จไร้สายเรียบร้อยแล้ว
า โอ้ยใจหายวาบ
เออ
นะฮะ
เลยนึกว่าไม่มา
นี่ลงทุนมากเลยฮะซื้อรถใหม่เพื่อมา
โอ
ชาร์จไร้สาย
โอ้โห
้ย นี่อยากจะลอง เอส หก ว่าชาร์จได้ยังไงซื้อแคมรี่มาลองชาร์จดูทีเดียวแล้วขายรถทิ้งเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อินวอยเนี่ยอยู่ที่บริษัท
ไม่ใช่
<laughs> ค่ารถ
ไม่ใช่ถึงเวลาเปลี่ยนพอดีคือคันเก่ามันใช้มานานแล้วนะฮะเก่าใช้มานานแล้วมันช่วงนี้มันซ่อมเยอะก็
ถึงถึงก็ปนปีกัน
โอ
ครับ
เลยเปลี่ยนเลยพอดี
เคฮะ
สุดยอด
จังหวะมันมีรุ่นใหม่มาพอดี
ดีครับ
เหมือนเหมือนจักรยานผมเลยฮะใช้
นะครับ
ดีครับ
มานานแล้วซ่อมเยอะเลยต้องเปลี่ยน
นานเลยไหมฮะ
ฮะ
นะครับทีนี้ไปดูอีกอันหนึ่งเรื่องของ
แต่แฟนไม่ค่อยเข้าใจ
ซี พียู
ฮะ
performance บ้าง
ได้ครับ
อ่ะ
นะครับขออนุญาต unlock ก่อน unlock แบบสไตล์แบบแหมสไตล์แบบนี้นะปุ๊บนะ
ชิง
unlock ปุ๊บนะ
อ่า
ไปดู ซี พี ยู performance บ้างว่าตัวนี้
บิดบิดช่วยด้วยหนึ่งครับโอเค
ทดสอบไปแล้วเป็นยังไงอ๋อนี้เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูให้ให้ดูธีมอีกทีนึง
นี่ ฮะ
นี้ธีมนี่เวลาที่เราโหลดมาแล้วเนี่ยมันจะมีอันนี้เป็นล้านนะ
ฮะ โอ้มีอเวนเจอร์ด้วย
เห็นไหม มี Avenger ด้วยอ่าแล้วก็พอผมโหลดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีธีมให้เราเลือกเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นธีม
ฮะ
Avenger ได้ไหม
ได้ฮะได้
อ่า
อ่าให้มันดูเท่ๆหน่อย
เวลาเหลือน้อยแล้วครับพี่ดวง
ครับผมฮะ
<laughs> ใจเย็นนะ
อ่าธีม
เรื่องตีนี่สำคัญครับมันรอกันไม่ได้
นี่ Avenger Avenger บ้า
นี่
อ๋อนี่นี่ตัวนี้อ่า
มีข่าวลือว่าเขาจะทำตัว เอส หก ที่เป็นลาย Avenger หกสีอะฮะผม
โอ้
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าตรงโครงการนี้มันดันผ่านหรือเปล่า
ผมว่ามีมีโอกาสสูงครับเพราะว่านี่ขนาดตัวนี้เห็นไหมเป็น Avenger มาเลย
นี
นี่ลายสีดำลาย
ป๊าบนี่ไง
่
สีดำ
เท่ไหม
อ่
อ่า
นะไอคอนไอคอนก็
า
เมื่อกี้เห็นคะแนน
เปลี่ยนไปเลย
benchmark พุ่งเข้ามาแวบๆครับ
ไปดูเลยครับไปดู AnTuTu เลยครับตัวนี้
อันตูตู้ได้เท่าไหร่ครับกล้องซูมเข้ามาอีก
test เมื่อกี้ test เมื่อกี้เนี่ยไปนี่ครับ
ฮะ
เจ็ดหมื่นกว่า
My God
เจ็ดหมื่นกว่าคะแนนนะฮะ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบห้านะฮะ
โอ้ย
ก่อนหน้านี้ผม test ได้ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน หกหมื่นแปดพันเมื่อกี้ test ไปเจ็ดหมื่น
ขอโทษนะฮะอันดับหนึ่งในท้องตลาดเนี่ย
ไม่สู้ เอ็ม โฟร์
สี่หมื่นเก้า
เขาได้กันอยู่สี่หมื่นปลายๆ
ซึ่ง
สี่หมื่นเก้า
อ่า
ตัวนี้มา หกหมื่นเก้า เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
นี่คือแรงสุดในปัตตภีแล้วนะตอนนี้
ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น ซี พี ยู หกสิบสี่ บิต
อ่า
ฮะ
ซี พี ยู หกสิบสี่ บิต พร้อมกับมากับ Lollipop ที่เป็น โอ เอส หกสิบสี่ บิต
โอ
ใช่
มัน้ก็เลยเข้ากันได้แบบ
สอดคล้องกันมาก
สุดๆเลย
อือหือ
อืม
นะฮะก็ทำให้เราเห็นออกมาเป็นขนาดนี้เลยนะ
คะแนนสูงมาก
เจ็ดหมื่นเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับผมอ่า
สุดยอด
ฮะเราเบรกก่อนได้ไหมฮะ
พี่อุ่นจะสรุปไหมฮะเดี๋ยวเราเบรกกัน
เอาเบรกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาดู
เดี๋ยวเราค่อยสรุปทีเดียว
ทีเดียว
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าจะให้ดู เอส หก ตัวปกติบ้างนะฮะหลังจากดู
ครับผม
อ่า
s6 edge ไปแล้วพักสักครู่กับล้ำหน้า
ครับ